วันนี้ครับมีรถเข้าใหม่ครับมาทำการแนะนำกันฮะเรียกได้ว่าเป็นตัว SUV อเนกประสงค์ฮะที่หลายๆคนชื่นชอบฮะของค่ายดาว3แฉกครับกับน้องนะฮะ Mercedes-Benz ครับ GLE 300d 4MATIC AMG Dynamic ปี 2021 คันนี้ครับเรียกได้ว่านอกจากจะเป็น SUV อเนกประสงค์แล้วเนี่ยน้องยังเป็นดีเซลล้วน มีความประหยัดนะครับทำให้หลายๆคนชื่นชอบฮะน้องเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ได้คลีน ให้มาดูสภาพก่อน ถ้าคลีนแล้วบอกเลยว่าหล่อกว่าเดิมขึ้นอีกเยอะมาก คันนี้ฮะเจ้าของมือเดียวนะฮะออกศูนย์ตั้งแต่ป้ายแดงเดือน 4 ปี 2021 นะครับเจ้าของเดิมฮะดูแลรักษาเป็นอย่างดีฮะเรียกได้ว่าสีเดิมทั้งคันฮะรถไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆเลยอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างฮะ คันนี้ครับเป็นตัว SUV อเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง เห็นไหมครับเพื่อนๆนะด้านท้ายฮะพับเรียบนะฮะเก็บของสัมภาระได้เยอะ เรียกว่าใครที่จะออกรอบออกทริปฮะสบายๆฮะกันรอยต่างๆฮะยังอยู่ครบฮะพลาสติกยังไม่ได้แกะใดๆเลย ตัวที่นั่งนะฮะคู่หลังเนี่ยปรับไฟฟ้าได้นะฮะแล้วคู่หน้าเองก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่แปลกฮะทำไมใครๆถึงหลงรักฮะน้องคันนี้ของเรา คันนี้ฮะมาพร้อมกับเลขไมล์แค่เพียง 67,000 เท่านั้นเรียกได้ว่าสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้แบบนี้ ใครหาอยู่ต้องรีบมาดูเลย คันนี้ออกห้างมือหนึ่งเนี่ยราคา 5 ล้านกว่า แต่วันนี้ฮะราคาเนี่ยประหยัดไปถึง 2 ล้านติดต่อฝ่ายขายของเราเข้ามาได้เลยครับ